ยูโร 2024 กลับมาระเบิดความมันกันอีกรอบในรอบน็อกเอาท์รอบ 16 ทีมสุดท้าย สวัสดีครับ สวัสดีเป็นแฟนช่องเทพบอลทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับเบนเทพบอลกลับมาเจอกันแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆ มาฝากพี่ๆ FC ในหน้าช่องวันละ 3 คู่ที่น่าเชียร์กันเหมือนเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ยูโร 2024 นะครับพักเบรก 2 วัน ในรอบคัดเลือกที่ผ่านมา ก็กลับมาระเบิดความมันกันอีกครั้งในรอบ 16 ทีมสุดท้าย วันนี้มีอยู่ 2 คู่ด้วยกัน และอีกหนึ่งคู่ฟุตบอลที่น่าเชียร์ที่จะนำมาฝากพี่ๆจะมองไปที่โคปาอเมริกานะครับ ก่อนที่เราจะมารับฟังบทความวิเคราะห์วิจารณ์ในหน้าช่องกับเบนซ์แบบนี้ ก็ฝากพี่ๆ FC กันไว้เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้กับช่องเทพบอลก็ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วย จะได้เป็นกำลังใจดีๆ ให้ทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆ มาฝากพี่ๆ FC กันทุกวันแบบนี้ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับอยากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่ๆ FC ที่รับฟังรับชมอยู่ณตอนนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆนะครับนำบอลไลฟ์นำบอลสด อยากให้เปิดอกเปิดใจนะครับก้าวขาเข้ามาดูบรรยากาศดีๆ ในหมู่บ้านกันได้ ง่ายนิดเดียวเลย add ไลน์มาตามนี้ที่ @bz911 อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้า หรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เบนซ์จะปักหมุดไว้ให้นะครับ นี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทย และนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 เหมือนที่เบนซ์บอกไว้ มาเจอกันกับเบนซ์คนนี้คนเดิมจะมีฟุตบอลที่น่าเชียร์มาฝากพี่ๆในหน้าช่องวันละ 3 คู่ 2 คู่แรกเบนซ์จะมองที่ยูโร 2024 เป็นรอบน็อกเอาท์รอบ 16 ทีมสุดท้าย ไม่รอช้า เราไปมองที่ยูโรรอบแรกกันก่อนเลยนะครับยูโรคู่แรกกันก่อนเลยคิกออฟเวลา 23:00 น. นะครับจะเป็นทางสวิตเซอร์แลนด์เจอกับอิตาลีนะครับผมรองแชมป์กลุ่ม A เจอกับรองแชมป์กลุ่ม B ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าโจทย์วันนี้เปิดมาให้แชมป์เก่าอย่างอิตาลีเปิดมาเป็นต่อสวิตเซอร์แลนด์ปอปาตากลมนะครับคือ 90 นาที อิตาลีต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะเฮเต็มๆถ้าออกเสมออิตาลีวันนี้หูขาดไปข้างหนึ่งเรามามองจากสถานการณ์ในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมากันเลยดีกว่า 3 เกมล่าสุดของสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมในกลุ่ม A ก็ต้องบอกว่าไม่แพ้ใครมาเลยนะครับผมนัดแรกก็ชนะฮังการีมา 3-1 ในแมตช์ที่ 2 เสมอกับสกอตแลนด์มา 1-1 แล้วปิดท้ายในแมตช์ที่ 3 รอบคัดเลือกก็เสมอเจ้าภาพเยอรมันมา 1-1 เกือบทำได้สำเร็จเกือบเก็บ 3 แต้มด้วยนะนำเยอรมันก่อนด้วยนะครับก็สถานการณ์จบเป็นรองแชมป์กลุ่ม A สำหรับทางสวิตเซอร์แลนด์ส่วนทางอิตาลีนะครับผมในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมานะครับผมใน 3 เกมล่าสุดเป็นการชนะ 1 แพ้ 1 และก็เสมอ 1 เกม นัดล่าสุดนะครับผม แซงกลับมาชนะแอลเมเนียได้2-1 แล้วนัดที่ 2 แพ้ให้กับสเปนแบบสู้ไม่ได้เลย1-0 ก่อนที่จะปิดท้ายเสมอในนาทีบาปในการเสมอโครเอเชีย1-1 ก็ต้องบอกได้ว่าวันนี้นะครับสถานการณ์ณปัจจุบันรวมไปถึงคุณภาพนักเตะหลักๆเลยก็ต้องยกให้กับอิตาลีที่มีภาษีทีมที่ดีกว่า FIFA Ranking ที่ดูโดดเด่นกว่าทางสวิตเซอร์แลนด์เพราะถ้ามองจาก FIFA Ranking นะครับอิตาลีตอนนี้อยู่ลำดับที่ 10 ส่วนทางสวิตเซอร์แลนด์อยู่ลำดับที่ 19 เอาหลักๆเลยเบนเชื่อว่าเกมคู่นี้จะเป็นบอลที่สูสีแล้วก็อึดอัดกันสุดๆเลยก็ว่าได้วัดกันด้วยคุณภาพนักเตะโดยล้วนๆแล้วเบนยังเชื่อว่าวันนี้สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมใน 90 นาทีจะไม่แพ้อิตาลีเป็นอย่างน้อยนะครับด้วยขุมกำลังด้วยคุณภาพนักเตะรวมไปถึงกระแสณวันนี้เปิดมาแบบนี้เบนแนะนำซื้อ 2 มุมเลือกเชียร์ที่สวิตเซอร์แลนด์จะไม่แพ้ใน 90 นาทีแล้วไปชี้ขาดชะตาในต่อเวลาพิเศษว่าใครจะผ่านเข้าไปในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเชียร์สวิตเซอร์แลนด์เป็นคู่แรกที่น่าเชียร์ครับลุยกันต่ออีกหนึ่งคู่ในยูโร 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับอีกหนึ่งคู่ดึกๆเลยเวลาตี 2เจ้าภาพเยอรมันจะเจอกับเดนมาร์กโคนมคู่นี้โจทย์เปิดมานะครับผมให้เจ้าภาพเยอรมนีต้องบังคับชนะใน 90 นาทีค่อยจะได้เฮแต่ได้เฮแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นถ้าอยากเฮเต็มเสียงเยอรมันต้องบังคับทำสกอร์ห่างถึง 2 ลูกค่อยจะเฮเต็มเสียงเยอรมันทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากนะครับในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาจะเข้ามาเป็นแชมป์กลุ่ม A มี 7 คะแนนนะครับเป็นการชนะ 2 เกม แล้วก็เสมอ 1 เกม ส่วนทางเดนมาร์กนะครับเข้ามาในรองแชมป์กลุ่ม C นะครับเก็บได้ 3 คะแนนคือ 3 นัดเสมอทั้ง 3 นัดเลยก็ว่าได้ เรามามองจาก Head to Head ที่เจอกันก่อนหน่อยนะครับ Head to Head ที่เจอกันระหว่างเยอรมันกับเดนมาร์กนะครับเจอกันมา 5 ครั้ง นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับย้อนกลับไปปี 2021 เลยในบ้านเยอรมันนะครับเสมอกันมา 1-1 เจอกันมา 5 ครั้งเยอรมันชนะเดนมาร์ก 1 ครั้ง เดนมาร์กชนะเยอรมัน 1 ครั้ง แล้วก็กินกันไม่ลงอยู่ 3 ครั้ง แต่เบนยังมองว่ายูโรในรอบนี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าภาพแล้วเสียงเชียร์จากแฟนบอลแล้วรูปแบบการเล่นในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาเยอรมันทำให้เราเห็นได้แล้วว่าณเวลานี้นะครับเขาขึ้นเป็นเต็งหนึ่งเลยก็ได้สำหรับยูโรในรอบนี้ แล้วมาเจอกับเดนมาร์กณปัจจุบันเบนมองว่าเดนมาร์กณปัจจุบันนี้ไม่เหมือนเดนมาร์กเหมือนยูโร 2020 นะครับเป็นทีมที่เสียบอลยากก็ตามทีแต่เป็นทีมที่เสียประตูง่ายเหมือนกันคู่ที่ 2 เบนแนะนำซื้อใจเลือกเชียร์เจ้าภาพอย่างเยอรมนีจะปิดจ็อบจบใน 90 นาที เบียดชนะเดนมาร์กได้เป็นอย่างน้อย คู่ที่ 2 ที่น่าเชียร์เลือกเชียร์เจ้าภาพอย่างเยอรมนี ไปมองกันต่อนะครับในฟุตบอลที่น่าเชียร์คู่ที่ 3 เบนซ์ขอขยับไปที่โคปาอเมริกานะครับคิกออฟเวลา 7 นาฬิกาจุด00 นหรือ 7 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะครับอาร์เจนตินานะครับผมจะเจอกับทางเปรูคู่นี้นะครับโจทย์เปิดมาให้อาร์เจนตินาต้องบังคับชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึง 2 ลูกค่อยจะเฮเต็มๆก็ต้องบอกว่าโคปาอเมริกาในปีนี้อาร์เจนตินาเปิดทัวร์นาเมนต์มาแบบสุดสวยเลย เก็บมาได้ 6 แต้มเต็มในการชนะ 2 เกมแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ นัดแรกเปิดทัวร์นาเมนต์ชนะแคนาดา 2-0 แล้วนัดล่าสุดชนะชิลี 1-0 ส่วนทางเปรูณขณะนี้มีอยู่ 1 แต้มนะครับคือการเสมอกับชิลีในนัดเปิดทัวร์นาเมนต์0-0 ส่วนนัดล่าสุดนะครับแพ้แคนาดา 1-0 เอาจริงๆบอลคู่นี้นะครับถ้าเรามองจากคุณภาพนักเตะคุณภาพโดยภาพรวมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าแรงกิ้งโลกอาร์เจนตินาตอนนี้ก็เป็นลำดับหนึ่งของฟีฟ่าแรงกิ้งโลกผลงานและฟอร์มการเล่นโดดเด่นนะครับเป็นที่ประจักษ์ผลงานและคุณภาพนักเตะดูดีกว่าทางเปรูมากๆแต่เชื่อได้ว่านัดนี้เป็นนัดที่ 3 ในรอบแบ่งกลุ่มเบนซ์ยังมองว่าอาร์เจนตินาน่าจะ rotation กับโจทย์ที่เปิดมาต้องบังคับทำประตูห่างถึง 2 ลูกค่อยจะเฮเต็มๆเปรูนะวันนี้หลังชนฝาแล้วต้องการที่จะมีแต้มไม่ว่าจะ 1 แต้มหรือ 3 แต้มนะครับคู่นี้เบนซ์แนะนำเลือกเชียร์เลือกซื้อ 2 มุมเลือกเชียร์ที่เปรูวันนี้นะครับจะมีแต้มเป็นอย่างน้อยหรือถ้าจะแพ้แพ้แค่ลูกเดียวขอกินหูก็แล้วกันนี่คือ 3 คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ในวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 นะครับยูโรคู่แรกเบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ที่สวิตเซอร์แลนด์ยูโรคู่ที่ 2 เบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ที่เยอรมนีแล้วปิดท้ายโคปาอเมริกานะครับคู่เช้าเบนซ์แนะนำให้เลือกซื้อ 2 มุมเชียร์ที่เปรูสวยจัดๆเลยครับนี่คือ 3 คู่ฟุตบอลที่น่าเชียร์ส่วนที่เหลือนะครับท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือกว่าในหน้าช่องอยากให้เปิดอกเปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนซ์เทพบอลเปิดอกเปิดใจก้าวขามาดูบรรยากาศดีๆในครอบครัวง่ายนิดเดียวเลยนะครับ add ไลน์มาตามนี้ @bz911 อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าหรืออีกหนึ่งช่องทางครับพี่ๆ FC ทุกท่านไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เบนซ์จะปักหมุดไปให้นะครับผมไปดูผลงานคลิกที่ลิงก์กันมาดูได้เลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้วันนี้นะครับขอให้เป็นวันที่ดีขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว